สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำไฟฉายเดินป่ารุ่นเรือธง M แปดสิบ ซึ่งตัวนี้นะครับหน้าจอบอกสถานะแบตเตอรี่จะเป็นดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมแสงไฟของเจ้า M แปดสิบ กันเลยนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งเป็นการดูแสงในระยะใกล้นะครับ ใช้แสงในภาพซูมภาพกว้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแสงนะครับที่เป็นระยะไกลกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นระยะไกลแสงของเขาจะเป็นยังไง เราอยู่ในซอยนะครับ มีแสงสว่างนะครับ พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองส่องนะครับ เราจะลองส่องแสงไปที่ต้นไม้ต้นนู้นนะครับ ระยะตรงนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนลองสังเกตแสงของเขาดูนะครับ ว่าเจ้า M แปดสิบ เนี่ยแสงเขาเป็นยังไงนะฮะในการส่องระยะไกล นี่ครับ นี่คือลำแสงของเขานะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลบรถนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตแสงของ M เจ้า M แปดสิบ อีกรอบนะฮะ ว่าแสงของเขานะครับ จะส่อง ไกลนะครับ แสงเข้มแสงพุ่งเป็นยังไงนะครับ เนี่ยฮะแสงเขาจะสังเกตลำแสงเขานะฮะเราเห็นลำแสงนะครับ แล้วก็สามารถส่องได้ไกลนะครับนู้นก็ประมาณหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยเมตรตรงนู้นนะครับ